สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ มีด คมๆสวยๆสักเล่มนะครับ สำหรับ ท่านใดที่ชอบ คมพิเศษ นะครับ ไม่น่าจะพลาดเล่มนี้นะครับ รูปร่างภายนอกครับ ฝัก พี อี ครับ แถม ที่ใส่เข็มขัดให้นะครับ แน่นครับ ไม่หลุดไม่คอนครับ ไม่หลวมครับ สบายพกพาสะดวกสบายนะครับ รูปลักษณ์ภายในนะครับ ทิ้งผิวไฟด้านสันนะครับ ส่วน คม เปิดเงากระจกนะครับ เปิดคมที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น นะครับ ระดับ ห้าพัน กิจความละเอียดนะครับ ดูชัดๆครับ ประมาณนี้นะครับ สเปคมีดนะครับ ใบยาว เก้า นิ้ว ครับ กว้าง สอง นิ้ว สี่ หุน สัน สี่ มิล คอ ทองเหลืองนะครับ ด้าม เง่าไผ่ลวกครับ โค้งโค้งงอนงอนรับมือกระชับมือได้ดีมากนะครับ น้ำหนัก สี่ขีดนิดๆครับ เบานะครับ พกพาสะดวกครับง่ายครับในการเก็บในการพกพานะครับตัวนี้ จากเหล็กใบผานครับ ทีนี้ก็จะ มา ผ่ากระดาษดูนะครับ แต่ถ้าล้มกระดาษล้มนะ นะครับ ผมตั้งกระดาษเอาไว้ผมพับเอาไว้นะครับตั้งกระดาษเอาไว้เฉยๆนะครับ คงเห็นนะครับ ดูนะครับ โอ้ยลมพัด ลมครับ ลมอีกครับ ครับก็ได้ประมาณนี้ครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัดขนหน้าแข้งได้สบายครับ ราคา พันสองร้อย เท่าเดิมครับ ยังไงก็ทักเข้ามานะครับเบอร์เดิม ครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง หก สี่ ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ สอง หก สี่ ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด นะครับ ราคายังคงที่นะครับ จริงๆแล้วผมก็ ไปส่งไกลกว่าเดิมนะครับเพราะว่าสำนักงานขนส่งมัน ย้ายห่างออกไปจากที่เดิม ประมาณสี่กิโลครับ ผมไปกลับสิบสองกิโลในการไปส่งแต่ละครั้งนะครับ ทักเข้ามานะครับ ครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ